ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้เรากำลังเดินหน้าไปสู่ในเรื่องของธุรกิจสีเขียวกันด้วยนะคะการทำธุรกิจก็ต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันด้วยค่ะ
อืมค่ะ
ธนาคารกรุงเทพให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ มีสินเชื่อที่เกี่ยวกับธุรกิจสีเขียวกันด้วย เพื่อที่จะทำให้ผู้ประกอบการนั้น สามารถทำธุรกิจได้บนพื้นฐานของการใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ วันนี้มีรายละเอียดมาฝากด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
โมเดลเศรษฐกิจ BCG หรือ Bio Circular Green Economy เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญต่ออนาคตของประเทศไทยในการพัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจ โดยการต่อยอดและยกระดับมูลค่าให้ Ecosystem ของการผลิตสินค้าและบริการ ที่ให้ความสำคัญกับการดูแลโลกและสิ่งแวดล้อม ธนาคารกรุงเทพยึดหลักนโยบายธุรกิจเพื่อความยั่งยืน และเป็นสถาบันการเงินเดียวที่ได้เข้าร่วมเป็นผู้สนับสนุนหลัก ในการจัดงานอีสาน BCG Expo 2022 งานมหกรรมนวัตกรรมยั่งยืนใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอีสานครั้งแรกในประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Collaboration ร่วมอยู่ร่วมเจริญ เพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมทางการเกษตรและอาหาร พร้อมผลักดันอีสานให้เป็นศูนย์กลางสร้างเศรษฐกิจไทยสู่ภูมิภาคอาเซียนบนพื้นฐานโมเดลเศรษฐกิจ BCG
ธนาคารกรุงเทพก็อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมอย่างมีนัยสำคัญนะครับในการส่งเสริมผู้ประกอบการนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดการค้าการลงทุนหรือแม้กระทั่งการผลิตสินค้าที่จะส่งเสริมเรื่องของ BCG ขึ้นนะครับในขณะเดียวกันก็อยากจะ ส่งเสริมทำให้คนรุ่นใหม่รวมทั้งประชาสังคมเนี่ยมีความเข้าใจในบริบทของสิ่งแวดล้อมนะครับมีความเข้าใจในบริบทของการใช้ประโยชน์ที่เรียกว่า 3R เนี่ยนะครับ ไปจนถึงเรื่องของการทำให้ระบบการเงิน ของผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็สามารถที่จะยืนอยู่ภายใต้ ความเปลี่ยนแปลง
ธนาคารกรุงเทพได้ร่วมออกบูธกิจกรรมในงานภายใต้แนวคิด เพื่อนคู่คิดธุรกิจคิดดี เพื่อสนับสนุนธุรกิจ SME สตาร์ทอัพ และวิสาหกิจชุมชน ที่ช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคม เศรษฐกิจ สร้างรายได้ไปพร้อมกับการทำประโยชน์อย่างยั่งยืน โดยธนาคารยังได้นำเสนอสินเชื่อบัวหลวงกรีน ซึ่งเป็นการสนับสนุนด้านเงินทุนสำหรับธุรกิจที่ต้องการลงทุนด้านพลังงานทดแทน ไม่ก่อมลพิษทางอากาศหรือปล่อยก๊าซเรือนกระจก การลงทุนกับผลิตผลที่ใช้สารชีวภาพทดแทนการใช้สารเคมี รวมถึงลงทุนพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ
มันเป็นแนวทางของธนาคารอยู่แล้ว เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าเราใส่ใจในการที่จะปล่อยหรือช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่เขาสนใจในการดูแลสิ่งแวดล้อม เรามีบัวหลวงกรีนเนี่ยซึ่งทำมานานแล้วล่ะบัวหลวงกรีนนะครับ บัวหลวงกรีนนี่คือการปล่อยให้กลุ่มผู้ประกอบการที่อยากจะขยายเกี่ยวเรื่อง renewable energy ต้องการทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องไม่ใช้สารเคมี การทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องการนำสิ่งของเก่าๆกลับมาใช้ใหม่ reuse recycle หรืออะไรพวกนี้ การที่ทำต่างๆอย่างนี้เราเรียกว่ากรีน บัวหลวงกรีน ซึ่ง กลุ่มผู้ประกอบการพวกนี้สามารถกู้ได้ถึงสูงสุดถึง 50 ล้าน โดยที่ดอกเบี้ยเนี่ยก็ถูกกว่าตลาด แล้วก็มีเทอมยาวถึง 8 ปี
ธนาคารยังเปิดโอกาสให้ลูกค้าผู้ประกอบการร่วมออกบูธเสนอขายผลิตภัณฑ์ภายในงาน รวมถึงร่วมแบ่งปันข้อมูลและประสบการณ์ตรงโมเดลธุรกิจเพื่อความยั่งยืน ผ่านเวทีเสวนาในหัวข้อ BCG Economy in Practice ซึ่งได้เชิญ 2 ผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าของธนาคาร จากบริบูรณ์ฟาร์ม ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสารสกัดน้ำมันอะโวคาโด พร้อมสร้างเครือข่ายเกษตรกรเพาะปลูกปลอดภัย และผู้ก่อตั้งสันติพาณิชย์ Coffee and Roaster กูรูเบนกาแฟ ผู้ create specialty coffee ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้า โดยให้ความสำคัญกับความรู้และรับซื้อกาแฟจากเกษตรกรที่สูงตามคุณภาพ
ธนาคารกรุงเทพเข้ามาตั้งแต่สนับสนุนเรื่องการตลาดนะคะได้ ให้เราเนี่ยได้สามารถที่จะไปเผยแพร่ในทางทีวีทำให้ยอดขายให้ลูกค้าเนี่ยมีการรับรู้มากขึ้น ตรงจุดนี้ลูกค้าสามารถสื่อสารกับเราได้เพราะเราเป็นบริษัทเป็น SME ตัวเล็กๆซึ่งการสื่อสารถึงลูกค้าค่อนข้างยากแต่ด้วยโชคดีว่าหลังจากที่ธนาคารกรุงเทพช่วยสนับสนุนปุ๊บ ผลิตภัณฑ์เราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ซื้อซ้ำทำให้เราได้ลูกค้าระยะยาวแล้วต่อจากนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่จะขยายอีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็น food หรือ non-food ธนาคารกรุงเทพก็พร้อมที่จะสนับสนุนเรื่อง ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ให้สินเชื่อ กับเราซึ่งทำให้เรามั่นใจว่า ถ้าเดินไปเราไม่สะดุดค่ะ
ธนาคารกรุงเทพเข้ามาเหมือนเป็น partner ในการให้คำปรึกษาไอเดียต่างๆ ในการต่อยอดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในแง่ของเงินทุนในการหมุนเวียน ในแง่ของเงินทุนในการหมุนเวียนเนี่ยคืออย่างธุรกิจโรงคั่วเนี่ยเราจำเป็นต้องสต็อกกาแฟค่อนข้างเยอะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยออกผลผลิตปีละครั้งนะครับ1ปีเราต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะครับธนาคารกรุงเทพก็มาสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนให้กับโรงคั่วเราทำให้เราสามารถหมุนเวียนซื้อวัตถุดิบ ซื้อเมล็ดกาแฟได้เพียงพอตลอดทั้งปี
ธนาคารกรุงเทพในฐานะเพื่อนคู่คิด พร้อมเคียงข้างสนับสนุนลูกค้าประกอบธุรกิจ โดยเป็นที่ปรึกษาจัดหาแหล่งเงินทุน ประสานความร่วมมือผ่านเครือข่ายผู้ประกอบการ และร่วมพัฒนาองค์ความรู้ เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมเข้ามาช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตร และปรับโมเดลธุรกิจสู่รูปแบบใหม่ ที่สามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงยั่งยืนในระยะยาว
สำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่เดินหน้าในเรื่องของธุรกิจสีเขียวเช่นเดียวกันนะคะ มีคุณสมบัติที่ตรงตามที่ธนาคารกรุงเทพกำหนดเอาไว้ ท่านก็สามารถไปขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้แล้วค่ะ